ที่รีโซเทล พวกเราใช้เวลาพักผ่อนและจัดการกับอาหารกลางวันประมาณสองชั่วโมง หลังจากนั้นจึงขึ้นไปชมความสวยงามของถ้ำละว้าซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปอีกราวครึ่งกิโลเมตร
เดินมาขึ้นไปเรื่อยๆภูเขาประมาณหกครับ
โทนี่ไกด์หนุ่มชาวพม่า คือผู้ที่จะพาพวกเราขึ้นไปชมถ้ำเขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่รู้รายละเอียดซ่อนเร้นของถ้ำละว้าเป็นอย่างดี
Amazing นะครับน่ารักมากครับ ผมมาถึงสี่กิโลเมตร ไปอยู่หมู่บ้านครับ สี่กิโลเมตรแล้วก็ซิดไปทางนี้
ถ้ำละว้าเป็นถ้ำที่เกิดจากภูเขาหินปูน
แล้วก็ที่นี่มีเป็นหกคน
ที่ถูกกัดเซาะจากลมฝนจนกลายเป็นโถงถ้ำใหญ่
ทางแขวนวงและหัวต้มหัวอะไรทำได้
ภายในมีหินงอกและหินย้อยรูปร่างแปลกตา
วันที่เห็นน้ำลงได้เห็นไหมครับเผาเห็นไหม
เกิดขึ้นกระจายไปในส่วนต่างๆโดยมีขนาดเล็กใหญ่คละเคล้ากันไป
แล้วก็น้ำนี้ก็กินไม่ได้นะครับ
บางก้อนก็มีสีสันสวยงาม
อันตรายครับ เจส
หรือบางก้อนก็มีรูปร่างชวนให้จินตนาการเป็นสิ่งต่างๆได้
อ้าปากอ่า
สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากฝีมือการสร้างสรรค์ของธรรมชาติทั้งสิ้น
ผมกินอยู่
ตลอดเส้นทางที่พวกเราเดินผ่านไป
หนี
โทนี่จะชวนคุยนู่นคุยนี่ไปตลอด
หนีแถวไหนมาเลยหนีแหละ
มีการอธิบายลักษณะการเกิดของหิน
โอเคนะครับ
ก้อนที่มีลักษณะโดดเด่นเป็นพิเศษ
ดันทุกก้อนเลย
บ้างก็เล่าเรื่องพื้นบ้านให้ฟัง
ข้อนี้
บางทีก็เอ่ยปากบ่นด่าพวกมือบอน
ไม่เจ็บเบาๆเบา Make
ที่เข้ามาขีดเขียนหรือทุบทำลายหินในถ้ำสร้างความตื่นตัวและสนุกสนานให้กับผู้ร่วมทริปของเราไปตลอดเส้นทาง
emerald green stone very expensive in the world.
ที่ซอกซอนลัดเลาะไปท่ามกลางความมืดสงบของถ้ำใหญ่
ก้มๆเงยๆอย่างเงี้ย มาถึงสมบัติของคุณโทนี่เลย เข้ามาถึงด้านใน
วันที่เช้าก็เข้าฝัน ให้เป็นไปได้ยังไงเข้าไปกลับดีกว่ากาญจนบุรีสมุนไพรอะไรครับอ่านหน่อยสิพี่ของอ่านไม่ออก
ฮะสวนสมุนไพร
อ่านทรงสมุนไพร good thank you ใช้ให้
พวกเราลงมาจากถ้ำละว้าเมื่อเกือบห้าโมงเย็น
ไปนี้วันนี้ถูกต้อง
แต่ยังมีเวลาเหลืออีกเล็กน้อยก่อนอาหารค่ำ
แก้ไขได้
โทนี่จึงพาคณะของเราไปชมสวนสมุนไพร
ที่นี่เห็นมาแล้ว
ซึ่งบางชนิดจะถูกนำไปปรุงเป็นอาหารในค่ำวันนี้